สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ร้านกาแฟชื่อว่าร้านลาเต้ออนนะคะ ร้านอยู่แถวอ่า เยื้องๆวัดเกตการามนะคะ แนนสั่งเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ กับตัว ขนมปังกระเทียมชีสค่ะ ก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ ที่ร้านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เค้กเนี่ยน่าทานมากๆเลยค่ะ แนนอดใจไม่ไหวเนาะ ก็เลยต้องสั่งค่ะ เขานั่งมีโซน outdoor นะคะ แล้วก็โซนภายในนะคะ ที่ร้านบริการดีค่ะ เงียบเงียบสงบนะคะ มีที่จอดรถเนาะ เป็น cafe ในเมืองที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้แวะมาได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยค่ะ ร้านน่ารักค่ะ ไว้แวะมากันนะคะ บ๊ายบาย